ที่เคยเคยทำมานี่เจ็ดวันมันตัวโตขนาดนี้
ไม่ไม่
ไม่ไม่ใช่ไหมโอ้
เมื่อก่อนผมใช้ เมื่อก่อนผมใช้ปุ๋ยเคมี
อืม
ปุ๋ยเคมีของโรงงานนะครับ
แสดงว่าเพิ่งมาสีส้มแดงนี่
เอ่อกระสอบหนึ่ง
อืมอ่ะต่อ
หนึ่งพันบาทพันกว่าบาท
ครับครับ
อ่าในในยุคของปุ๋ยแพง
อ่า
แต่ทีนี้พอเรามาเจอโสมนี่
อืม
ปริมาณการใช้มันก็ลดลง
อ๋อ
อย่างสมมุติว่า เนี่ยสมมุติว่า ลิตรหนึ่งเนี่ยผมใช้ได้ถึงสิบไร่
สิบไร่
แต่ถ้าผมใช้ปุ๋ยเคมีเนี่ยจะเกือบตัน
เกือบตันโอ
อ่า
้
เนี่ย
ตันหนึ่งเท่าไหร่ละบัด
ตันหนึ่งก็สองหมื่นกว่าบาท
โอ
โอ้้
ตันหนึ่งก็สองหมื่น
เนี่ยคะอัน
อืมอืม
อันอันตรงอันตรงนี้กี่ไร่คะเนี่ย
อีแปลงนี้ปลูกใหม่สิบเอ็ดไร่ครับ
สิบเอ็ดไร่ปกติปกติไม่ใช้โสมแดงนี่ได้ได้ไร่ละกี่ตัน
อ่า เอ่อปีกายนี้ได้ ได้ได้ไร่ละประมาณสิบห้าตัน
เอาลองกระเบื้องปีหน้า
อืม
ได้
เรามาติดตาม
ปีนี้ลองมาติดตามดูนะครับผมใช้
ตอนตัด
ค่ะ
โสมนี่
ค่ะเพิ่งใช้มันมาค่ะ
เพิ่งใช้ครับเพิ่งใช้ปีนี้
อืม
ฉีดเป็นหนึ่งครั้ง
ที่กายได้ใส่หลาๆ
สิบห้าตัน
ปีปีกายนี่ก็เริ่มใช้ตอนที่ว่าอ้อยมัน
น้อยๆน้อยๆตอน โตแล้ว
อ้อยมันโตแล้ว ก็ยังได้ไร่ละสิบห้าตัน
อืม
ปีนี้
เขาเรียกอะไร
อ้อยยอด
ความหวาน
ความหวาน
ความหวานดีครับความหวานดีพี
พีเอพีเอ พีเอ
เอส ค่า พี เอส ดี น้ำหนักดี
เสียคะทั้งหมดนี่เดียดเสียทำกี่ไร่คะนี่อ้อยนะ
ปีนี้น่าจะหกร้อยกว่าไร่ครับ
หกร้อยกว่าไร่
ดูแลเองหมดเลยหรือเปล่าคะ
ก็มีลูกน้องบ้างครับแล้วก็จะไอ ผมเองก็ไปดูแลด้วยขับรถขับรถไถรถอะไรพาลูกน้องไปทำ
โอ้
ขับรถเองก็ดีใจนะครับดีใจที่ว่ามาเจอผลิตภัณฑ์ดี
สุดยอดจริงๆ
อืม
ๆโสมแดงพวกอะมิโนพวกนะครับพวกนี้ผมดีใจนะครับที่ได้ใช้มันจะลดต้นทุนการผลิตเยอะ
ครับ เอาช่วยบอกบอกหน่อยคือเห็นเห็นเห็นเลยเนาะช่วยบอกพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรให้ผมทีสิ
ครับ ครับ ก็ ลองดูนะครับมันเป็น วิธีไอ้วิธีทางทางเลือกใหม่ของเกษตรกร นะครับเราจะได้ลดต้นทุน
อ๋อ อืม
ลงมานะครับ
ครับ
จากที่เราเคยใช้ปุ๋ยเยอะ
อืม
ใช้ปุ๋ยไม่รู้ว่าปุ๋ยที่เรามาใส่เนี่ยมันมีคุณภาพเต็มร้อยหรือเปล่า แต่พอเราหันกลับมาใช้ โสมแดงเนี่ยทั้งฝาเขียวฝาแดงทั้งอะมิโน ผมว่าพอใช้เข้าไปแล้วมันจะลดต้นทุนแล้ว สิ่งที่มันเห็นผลตอบรับมาเนี่ยมันจะดูเป็นเขียวด้วย ผมว่ามันโอเคนะครับจะได้ลดปุ๋ยลงมา แล้วอย่างหนึ่ง ถ้าเราฉีดไปแล้วเนี่ย มันมันทนแรง
สู้ต่ออากาศครับ
อ่ามันสู้ต่ออากาศแรงเนี่ย
อ่ะทีนี้ปุ๊บเฮียว่าดีใครที่มาเนี่ยเป็นเป็นคนที่มาแนะนำ
ก็ ชุดแรกก็ น้องทองยุ่นนะครับ
น้อง ชื่อชื่ออะไรนะ
ค่ะ
ชื่อทองยุ่นอุดม
สวัสดีค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ผู้ช่วยบุญชูวันนี้
เคยติดกระดาษ
อ๋อ
เออยังติดอันนี้อยู่ยังไม่
อืม
ติดปลาร้ายังไม่เสร็จไม่ได้มามา
อ๋อ ถือว่าวันนี้
ทีแรกผมไม่เชื่อนะครับ
อืม
อุ้ย
เอาจริงๆทีแรกทีแรกผมไม่เคย
ไม่เชื่อ
อีหลีบอก
เชื่อผมผมไม่ชอบ ผมไม่ชอบผมไปไปพูดตรงไหนผมก็ว่าผมไม่เคยเชื่อผลิตภัณฑ์แบบเนี้ย
ลุงขอขอ
อ๋อ
ผม
อนุญาตนะเห็นเขาบอกว่า
เออ
เฮ้ยโสมแดงอยู่นั่นก็ดีอยู่แต่ไปอย่างโบอย่างมันได้หนาแล้ววะเคยได้ยินได้บอกอีหลีบ่
เออ
ผมปิดคลิปไปนะ ตรงนี้นะผมมั่นใจตอนนี้ เฮียบอกต่อแน่นอนถึงตัง
เอา
แค่เกินของดีอะ
ของดี ของดีผมก็อยากให้
บอกต่อได้ตังค์ด้วยเอาไหมเอาอ่ะทีนี้นะเออบอกต่อได้ตังค์ด้วยนะ
เออผม ว่าใช่ใช่ครับ ของดีๆผมก็อยากให้
ต้มแข็งแข็ง
พี่ๆน้องๆ
เออ
ที่ทำเกษตรด้วยกันเนี่ยได้ได้ใช้
เออ เออ
มันจะได้ลด ต้นทุน
อืม
ค่ะ
การใช้ปุ๋ยใช้ยาลงมา
เพิ่มผลผลิตด้วย
ใช่ เราเป็นชาวไร่เราได้เปรียบใครจะไม่อยากบอกต่อใช่ไหม
ใช
เอ่ อ ทำไมจะอยากให้ไปใช้ปุ๋ยแพงอ่าปุ๋ยแพงไอ้ของดีๆผมก็อยากแนะนำ
อืม ใช่
ให้พี่ๆน้องๆได้ใช้
พี่เนี่ยพูดจริงพี่เป็นคนที่ว่าใจของมาเลยที่ผมไปไปไปเคยเจอแต่ก่อนเนาะอยู่แถวลานตากฟ้าใช้ดีปุ๊บเขาทำอะไรรู้ป่ะ
ครับ